สวัสดีกันด้วยนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะกับช่อง DOGDUCK นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเสนอนะครับ Shadow ของ Rune Knight เนาะสำหรับเก็บเลเวลในกิจ4ปีนะครับสำหรับเดินตี Auto Ignition Break นะครับผมทำให้คุณสามารถเก็บเลเวลได้อย่างแน่นอนนะครับแต่จะไปถึงตรงไหนอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกัน วันนี้ผมจะมานำเสนอไอเทมนะครับ บางคนติดปัญหาแบบเอ้ยฉัน IB รัวไม่ได้ ฉัน Sonic Wave ไม่รัวไม่ได้ต่างๆบาราบานะครับบางคนชอบตีธรรมดา แต่ว่ายุคนี้มันจะเป็นที่จะต้องออก skill ด้วยนะครับ เพราะว่า skill มันติดคีได้มันจะช่วยทำให้เราสู้กับมอนได้ไวขึ้นนะครับ ปิดมอนได้ไวขึ้นทีนี้ไอเทมนั้นมันคืออะไรล่ะมันคืออันนี้ครับผมไอเทมเซตนี้นะครับ Shadow 6 ชิ้นนะครับ ซึ่งในตลาดตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ราคาประมาณราวๆ 3M มั่ง 5M มั่ง 6M มั่งนะครับ เป็นกล่องนะเพราะว่าล่าสุดตอนนี้มันมีไข่เข้ามานะครับ มันเลยมีกล่องนี้เข้ามา เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาว่าตรงนี้กันก่อนนะครับ คุณสมบัติหลักๆของมันก็คือนะครับ ตัวมือเนี่ยทุก 1 ตีบวกเพิ่ม Sonic Wave 5%นะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยเพิ่มอีก 20%เนาะ อันนี้เราตีบวก4ก็พอครับ งบเราน้อยนะครับ เรามาเล่นใหม่ไม่ต้องไปซีเรียส ส่วนเสื้ออันนี้ Bowling Bong Bowling Bash อะไรก็คือเราเป็น Rune Knight ก็อาจจะมีใช้บ้างช่วงแรกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ ส่วนอันนี้คือส่วนสำคัญครับผม เราคุณไปอ่านเองนะ ผมจะเลื่อนลงมาที่สำคัญนะครับ นี่เมื่อใส่ร่วมกับ Rune Knight Weapon Shadow นะครับ ก็คือตัวมือเรานี่นะ มันมีโอกาสที่จะ ใช้ Ignition Break นะครับเลเวล3นะค่อนข้างแรงเลยนะครับเลเวล3เพราะว่า skill มี5เลเวลนะนี่นะครับเลเวล3อยู่ที่ 1,200% ติดคีย์ได้นะครับ นี่แหละ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการนะครับ โอเค ว่าก็เรียก auto แล้วนะ คือเราใส่ตรงนี้ อันนี้คือเราจบแล้วนะ เราสามารถ auto ได้แล้ว แต่ทีนี้ผมอยากให้อ่านลงมาอีกนิดนึง มันจะได้แถมมาด้วยก็คือ ถ้าเราใส่ทั้งหมดครบนะครับ มันจะได้ all status 10ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ max เลือดนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เจาะเกราะแบบทุกมอนทุกตัวเลยนะครับ ที่ไม่ใช่บอสแบบ 50% นะครับผมแล้วเวลาเราเก็บเลเวลเนี่ย เราจะได้เจาะจากบิชอปอีกอย่างเงี้ยมันก็จะได้มาอีก 25% เนาะเราก็จะเจาะเกราะ 75 เลยก็คือค่อนข้างดีนะครับ เราไม่ต้องใส่คอร์สฟ้าก็ได้นะครับโอเค แล้วทีเนี้ยในกิจเนี่ยมันจะให้ดาบมาด้วยเนาะถ้าเพื่อนบางคนไปศึกษามาแล้วมันจะให้ดาบ booster มาด้วย ดาบที่มันสามารถ auto Sonic Wave ได้ แต่ณวันเนี้ยที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลากิจกรรมนะครับนี่คือวันที่ 19 พฤษภานะครับ แต่ทีเนี้ยที่ผมยกตัวอย่างตัวนี้ขึ้นมาก็คือ ดาบอันนั้นน่ะมันจะสามารถออก auto Sonic Wave ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์มันจะพอๆกับอันนี้เลย ก็คือประมาณ 7%มันไม่เยอะหรอกนะครับ เราเน้นจำนวนการตีแล้วกัน ว่ายิ่งเรายิ่งตีเร็วมันยิ่งมีโอกาสออกนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันเดี๋ยวผมลองตีให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอกด rune แล้วก็ทำให้ ASPD เป็น 193 นะ จะได้เห็นภาพง่ายๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกรัวแค่ไหนนะครับเท่านี้นะ จะปิดไปก่อนนะครับ อันนี้มีแขกมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะตียัดๆไปนะ นี่นะครับเห็นไหม เอ้าไข่แตก <laughs> โอเค นะครับเห็นไหม Ignition Break ออกนะครับ อันนี้มี Storm Blast ออกด้วยถามว่า Storm Blast ออกมาจากไหน Storm Blast ออกมาจากรูนทองนะครับนั่นก็คือตัวนี้ลักอนิมานะครับเวลาเราเล่นตีคีธรรมดาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกดรูนทองนะในช่วงหลังๆแต่ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ต้องก็ได้ครับเรารอให้มัน auto IB กับ auto Sonic Wave ก็พอนะครับแต่สังเกตดูนะ Sonic Wave จะออก สลับกับ Storm Blast แล้วก็ IB ด้วยนะครับมันแล้วแต่จังหวะนะ บางทีมันก็ไม่ออกบางทีมันก็ออกนะครับเห็นไหมบึ้มเป็นสีส้มนี่คือ IB ออกนะครับ ประมาณนี้ การที่เราจะเล่นตีคีธรรมดาเนี่ยเราควรจะทำ SPD ให้ได้193นะครับบังคับเลยนะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูไปนะครับ มันจะทำให้เราเล่นสนุกขึ้นนะครับผม บางคนตีคีธรรมดาเงี้ยเพื่อนเตะแน่นอนนะครับในยุคนี้มันไม่ได้แล้วนะแล้ว skill IB Auto เนี่ยมันโดนเป็นหมูด้วยนะ แล้วก็ดาบเห็นไหมจะออก Sonic Wave มันจะลักษณะนี้เลยครับเวลาเราเล่นในกิจกรรมนะถ้าเราใส่ดาบกิจกรรมใส่คอร์สตัวเนี้ย skill มันจะออกแบบนี้เลยฮะ แล้วยิ่งกด rune ทองด้วยก็จะได้ Storm Blast มาด้วยนะค่อนข้างแรงนะครับผม โอเคนะ ก็นี่แหละครับประมาณนี้นะ ลักษณะของมันจะเล่นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูราคาไอเทมที่พอนเทล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันเลย อันนี้นะที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ Rune Knight Shadow Q นะครับเนี่ยตอนนี้ในราคาที่ผมดูอยู่ตอนนี้มันเป็นวันที่19พฤษภาเนาะ มันมีไข่เข้ามานะครับไอของนี่คือเกลือของไข่นี่แหละ มันก็เลยออกมาถูกนะครับแล้วอีกอย่างมันไม่ได้นิยมอะไรมากมายแล้วของมันค่อนข้างเก่าแล้วฮะ แต่ราคาเนี่ยมันได้เห็นไหม3.5 ล้านเห็นไหมครับ4ล้านเนี่ยมี18กล่อง4ล้านนะครับนี่มี2กล่องมีอะไรก็หาดูดีๆก็แล้วกันนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละแต่ถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วของอาจจะหายไปหรืออาจจะราคาอาจจะขึ้นอันนี้ก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยการที่จะทำให้ Auto IB ได้เนี่ยที่เราต้องการเนี่ยก็คือมีมือนะครับมือตัวนี้แล้วก็ตัวส่วนโล่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตีบวกนะครับนะงบเราน้อยเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเราเน้นให้มันออกคุณสมบัติ IB รัวๆ IB Auto นะฮะ โอเคแต่แนะนำว่าเซตนี้ควรใส่ทั้งเซตนะเพื่อเราจะเอา All Stat 10 แล้วก็เจาะเกาะ 50% ด้วยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ใครงงนะครับผมฝากไว้งงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่าเอ้ยมันคืออะไรวะพี่ผมฟังไม่ทันลองพิมพ์เข้ามาเป็นประโยคเป็นคำๆเผื่อว่าผมจะตอบเป็นคำให้เข้าใจได้ง่ายกว่าในบางอย่างนะครับเนาะโอเคใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจ Subscribe กันด้วยนะครับนะใครชอบหรือว่ามีอะไรแนะนำอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับสำหรับ Rune Knight Genetic Kyo นะครับอยากได้อะไรพิมพ์มันเลยนะถ้าผมรู้คำตอบผมจะไปจัดให้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ช่อง DOGDUCK ขอบคุณมากนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ